มาแล้วหลานสาวมาแล้วอ้าวป้าป้าถือจะพาหลานไปขอพรพอดี
เอาไปขอพ่อ
แสดงว่าเมื่อกี้ที่ไฟแช็กนั่นไม่กี่พ่อรออะไร
โอ้
เอาคนละ
เออ
เอา
พ่อรอหลานไง
รอหลานสาวนี่ไงทูบมาพอดีได้ไหว้ด้วย
ปู่รอไงเพราะว่าเขาเป็นนาคีน้อยไง
ดูเลย
อืม
มาอยู่ใกล้ๆลุงมานี่
รอไหว้พร้อมกันเอ้า
เออเตะอีเนาะ
เอา ลูกละ
รอไหว้พร้อมกัน
ค่อยๆลูก
ปู่กับย่าอยากให้เขามาร่างทรงร่างเล็กมาเองร่างนาคีเล็กมา
ใช่ไหม
ไปเอาสุกเอาไส้เด้อ
อะไรนะ
นี่พวกโมวิ
ปู่กับหลานรอหลานสาวปู่กับย่ารอหลานสาวมาไหว้
อืมนางสาวน้อย กับลุงใหญ่เป็นมาไหว้ขอพร องค์ปู่ย่าพี่น้อง
อ่า
โศกมาในลำด้วยเด้อ ที่ลาหน่อยโด่งดังเด้อเพ่นกับตัวเดือนหน้านะครับ
หลานสาวกับโดนดังที่กัน
โอเค
ผู้โชคผู้ลาภให้กับปอจ๋า
อืม
อยู่กับลูก
โอเคครับอ้าวจุดลูก แล้วก็ วางเลยวางเลยเออจุดลงไปโอเคค่ะลูกหมาร่ำรวยนะคะ
เลยค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราก็ใส่ให้ค่ะ
<laughs>
ได้แล้วค่ะโอเคค่ะเอาวางตรงกดหินค่ะลูก วางกดหินนะครับไอ้พวงหนึ่งฝั่งนู้นพวงหนึ่งค่ะคนละฝั่งตรงนี้ค่ะที่ตรงนี้ตรงนี้วางตรงนี้เลยค่ะเออวางตรงโขดหินเนี่ยค่ะ เออวางนั่นเลยโอเค
อืม
นั่นแหละค่ะ
เขียวแล้วนะคะปู
ขา น้ำสีเขียวค่ะ
ไม่ค่ะตรงข้างล่าง
ตะไคร่น้ำเหรอคะ ค่ะหนูค่ะหนูเข้ามาล้างช่วยปู่นะคะ
อืม
โอเคไหมคะ
อืม
ค่ะหนูต้องมาทำบุญนะคะล้างนะคะ
สำรวจอะไรคะ
แต่ให้น้ำไม่ได้นะคะ
สสำรวจอะไรคะ
โอ้เขาตำรวจก่อน ลุงจะพูดอะไรให้ฟังค่ะเมื่อกี้น่ะ หลังจากแก้บนเสร็จเมื่อกี้น่ะ แล้วกำลังจะมาไหว้ปู่กับย่า
ไฟแช็กไม่ติด
พี่ยูเลียไฟแช็กไม่ติด
จุดไม่ติดเลย
เออพอไฟแช็กไม่ติดเนี่ยพี่ยูเลียกำลังเดินไปจุดธูปมาเพื่อจะให้มาไหว้หนูก็มาถึงพอดีมันอะไรจะบังเอิญขนาดนั้นหนูอ่ะ
ว้าว
หนูมาถึงพอดีพี่ยูเรียมาติดเลย
หนูมาถึงพอดีกำลังจะไหว้ขอพรปู่กับย่า แสดงว่าหนูก็ต้องเป็นผู้โชคผู้ลาภกับลุงใหญ่ค่ะขอบคุณนะคะหนูที่เกิดมาแล้วมาเจอกันค่ะ
อาบน้ำยังคะ
ลุงมาจากขอนแก่นนะลูกนี่
เหม็นยังคะ
เพราะว่าลุงกินเหล้าเมื่อคืนค่ะ
ไปดูหนังทูบมันไหม้หมดหรือยัง
เออมีเลขแล้วลูก
ยัง แล้วยูยูเรือ
เลข
เชื่อไหม
ครับ
แล้วเราไม่ได้เชื่อก็คือเคยดู
อย่าอย่าบอกนะ
มันมีเลขเลขเลขตัว มีมีเลขสี่ที่เราจุดมาตรงนี้มีเลขสี่
โอ้วันวันที่ว่าว่า
เก้าสี่อีกแล้ว
เอ้า
กำลังมา
เอ้าใช่ไหม
เอาจริง
อะไรนะคะ
รออีกตัวหนึ่ง
เก้าสี่
แล้วจะอีก
เอามันเลข
มีเก้าสี่มาแล้วเนี่ย
เก้าสี่มาแล้วครับ
เก้าสี่
แต่ไม่รู้อะไรข้างล่าง
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
เหลือเหลืออีกตัวหนึ่ง
เลขตัวหนึ่งเอาสาธุเด้อ
ไอ้ไอ้เดาดิมันเป็นเลขอะไร
ไอเดา ไม่เดาไม่พูด
ไม่พูดไม่พูดเลย
ไม่พูดดีกว่า
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวไม่ลงตรงนี้อยู่ข้างล่างตรงนี้ตรงนี้
เห็นไหมนั่น
ตรงนี้
ตอนนี้คือเลขเก้าสี่แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ
รอลุ้นนะคะ
แล้วอีกตัวหนึ่งนะคะ
เออแม่
นาคีน้อยอ่ะไหว้ ไหว้
อาอายว่าเรียกอะไร
ปู่ย่าด้วย
อืม
คนเกิดมากแต่ไม่ค่อย
อ่า
ดูหัวมันก่อน
สุขใจไม่ค่อยสุขหลัง
อย่าอย่าบอกนะว่าเป็นเลข
พอทีเดียวเลย
ผมก็ไม่ได้นะแต่ตายว่าผมจะรู้บอกว่า
เออ
ประโยคต้องดูหัวมันก่อนถึงจะรู้ว่าคือเลข
อย่าบอกนะว่าเป็นเลขกลับกันกับเลขตัวตัวข้างบนอ่ะ
ใช่ไหม
หรือว่าไม่
อืม
ไม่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 รู้อ่ะ
ใช่ไหม
อืมเหรอ
แม่สบายสบาย
ถึงจะเป็นที่ประโยคเหรอ
ใช่ไหมมันเหมือนเหมือนนะ
เป็น
อืม
ที่จะนอนอยู่
ตัวไหนเนาะอีกตัวหนึ่งเนาะ
จะได้ก็จะถูกกับว่า
มา
อืม
มาถ่ายรูปให้หน่อย
บอกบอกกันที่ว่าไม่กัน
โอ้มาถ่ายรูปด้วยกัน
ความหมายที่ทำอะไรก็ความหมายที่เดียว
ทำไม
ทีนี้ที่ล่างระบายคือที่
มันใหญ่
เอาพี่ตัวใหญ่นะ
ไปเลย หนูปวดทุกออก
แมนแบบ
ตัวใหญ่มาถ่ายรูป
คือ
มาหรือยังคะ
ยัง
มาถ่ายรูปพ่อ มา
โอ้ยหอนเสียง
ไม่ใช่มันกำลังมันกำลังจะ
มายังมายัง
มาหรือยัง
กำลังกำลัง
มาอยู่เบีย
อย่าบอกนะแป้งขับกันรู้ด้วยกันตอนนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า
เจ็ดร้อยกว่าคนอยู่ใน ไลฟ์เนี่ย
ถ่ายรูปแบบมา
เก้าสิบ
โอ้เจ็ดร้อยกว่าแล้วเหรอ
ว้า
ขนาดยังเก่าเลยครับเจ็ดร้อยกว่าคนมาเบิ่งแต่ขอคุณพี่น้องหลายๆ
เก้าสิบแปดนะหรือว่าเก้าสิบสาม ไม่รู้มันต้องเป็นโค้งๆตัวหัว อืมเดา
นาคีน้อยเป็นไงนาคีน้อย
นาคีน้อยยังไงฮะ
เอาช่วยกับใครให้พี่น้องหน่อยสิลูก
เออขอหน่อยนะงวดนี้
ขอหน่อยนะ
ลุงใหญ่มาเองอะไรมันก็บรรจบทุกอย่างขนาดนี้นะขอหน่อยนะนาคีน้อย
ขอหน่อยนะ
หรือว่าเก้าสี่ศูนย์แน่เลย
นะ
ห่วยขึ้นหลายแท้
ฮะ
เก้าสี่ศูนย์หรือว่า
หรือว่าอะไรนะเก้าสี่เท่าไหร่นะอ่าเดี๋ยวรอลุ้นนะครับ
ศูนย์
ถ้าศูนย์มันก็ เลขหกกับเลขเก้าก็ตัวเดียวกันไงเลขทะเบียนรถไงใช่ไหม
เออ ใช่ ครับตอนนี้ลุ้น
เอาไม่ใช่เหรออายใช่ไหม
ใช่ไหมลูก จะถ่ายรูปยังไง
ถ่ายรูปกันหน่อย
ไปถ่ายมาทุกคน หนูทำไมแม่นั่นมาเซลฟี่กันมา มาพ่ออ้วนมา
ตอนนี้รอลุ้นนะคะ
เก้าสี่ศูนย์เนี่ยก็อยู่
ศูนย์แล้วเหรอ เอา ศูนย์จริงๆศูนย์
มายังลูกมายัง ฮะ
ศูนย์
นั่นแม่นความแล้วตัวหลัง
ฮะคือมันนอกแค่
มันก็เลข มันก็เป็นเหมือนเลข
เลขอะไรคะ
เก้าสี่ศูนย์ค่ะ
เก้าสี่ศูนย์
ใช่ไหม
ศูนย์จริงๆ
มาถ่ายรูปมาเพราะว่า
ศูนย์จริงๆนะคะ
อืมใช่ใช่
เก้าสี่ศูนย์นะครับ
นะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูให้ดูชัดๆ
อายพูดไว้ก่อนเข้าให้เดาเขากับเดาเส้นเด็กศูนย์เก้าสี่ศูนย์
เออถือที่ดีตอนนั้น
ก็เลขทะเบียนรถไง
อ่าทะเบียนรถใคร
ก็ทะเบียนรถศูนย์หกสี่เนาะทะเบียนรถพ่อจ๋า
เออมันเป็นตัวเดียวกัน
ศูนย์สี่ใช่
ศูนย์หกสี่แต่ว่าเก้ากับ
เนี่ยอันนี้ศูนย์เก้า
อ๋อเก้า
เก้ากับ
สี่
สี่ศูนย์
หกก็เลขเดียวกัน
เลขเดียวกัน
อันนี้เก้าสี่ศูนย์ค่ะ
เอา เลขศูนย์มันหนึ่งเลขเก้า
เลขศูนย์ค่ะ
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์มาลูกชั่วบ่
ศูนย์ชัวร์ค่ะ
ว้า
อ่ามองดูนะคะ
สาธุเดี๋ยวมา
ครับ ไปลูกไปหลานในเด้อครับ
ครับสาธุ
ถึงรางวัลที่หนึ่งที่ซื้อคอนโด
ศูนย์จริงๆค่ะ
จริงเหรอลูกเอาทำไมหนูจะเดาถูกแท้